สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำนี่
แม่น้ำดี
สวัสดีค่ะ FC ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ
คนดัง
งวดที่
ตามให้เร็ว
2 พฤษภาคม
เป็นจังไง
2568 เป็นยังไงพี่น้อง
ถือคักบ่
ถือคักบลาอุตส่าห์บอก
เออ
0606กลับมาให้กลับซ้ำ ฟันถ้ามาศูนย์ให้ซื้อ
ถ้าว่ามี
06 กับ 09 เด้อบอกแค่นี้นะ
06ของเพิ่นน่ะ
ใช่เห็นบอ
บ้านนั้นก็ประกาศผล
มีศูนย์
รางวัล
มีศูนย์เห็นบอกขึ้นหน่อย
วิ่ง
06 เห็นบอกเต้นเย่เหลืองค้าแถบกระเด็นละ
เฮ้ย โอ
วิ่งศูนย์ก็ถือ
้
ให้บ่หลายโตได้พี่น้อง
06 ก็ถือ
ถ้ามันสิมาศูนย์มันก็มา06กับ09บอกฮอดปานนั้น
แมน
ถือตรงตรง
ถือตรงๆเลยบ่ได้กลับเพิ่ม
แล้วไม่งั้นเดี๋ยวล่ะ ไม่งั้นนอนโรงพยาบาลน่ะ
เขาบอกว่าถ้า 19ก็คือ61
เดี๋ยวจะได้บอก
91ให้แค่นั้นถ้ามาศูนย์ก็คือ0609
ได้หลายบ่บัดนี้
โอ้ยได้หลายที่นอเลยเจ้าของแต่ซื้อว่าได้กลับปานนั้นแม่
ผู้ เจ้าของนั่น
ได้เป็นเท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่
ฮะ
ได้เท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่แต่บ่ปากว่าได้เท่าใดให้ฮู้ว่าได้แค่
เท้าสองเท้า
เท่าทองเท่า
นั้นก็พอได้แค่นั้นพอแล้วจะว่า
ใบเท้าไหม
ให้ FC ติดตามเอาเองโลดว่าถือบ่ถือนั่น
โอ้
ได้ใบเท้าสองเท้ากันแล้ววะ
อุตส่าห์ให้แนวทางปานนั้นถ้าบ่ถือก็คือว่าโอ้โง่แล้ว
หมอเพิ่ง
ถ้ามาศูนย์
ลางคนเพิ่นว่าบ่เห็น เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเด้เพิ่นบ่ติดตามเด้
ตั้งใจเบิ่งเด้อค่ะเด้อตั้งใจเบิ่งแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้แบ่งให้ด้วยใจเด้อค่ะใจบริสุทธิ์เด้อค่ะเด้อ
เอาบัดนี้ ผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามไว้เลย
กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้บ่พลาด
ต้องบอกว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อม
ปูสิมาให้ 10งวดเด้อค่ะเด้อให้ติดต่อกันเด้อ ให้แม่นๆเป๊ะๆนี่ ให้วิ่งงวดนี้ให้วิ่งไว้เลยนี่ค่ะเลขวิ่งไว้ งวดนี้ วิ่ง
FC มันถือน้ำหลายบ่
หลายในกลุ่มกับหลาย
ในกลุ่มแม่น้ำนี่หลายบ่
หลาย
FC ที่ติดตามในกลุ่มอ่ะ
ถือแล้วว่าแล้วล้าวถืออีก
ฮะ
ล้าวให้9009ยามแรงถือล้าวอีก
โอ้
ถือรัฐบาลไทยบ่แล้วยังมาถือไทย
ถือล้าวอีก 90แล้ว
ถือแล้วอีก
ให้90 ให้ 90กับ09ล้าว
โอ้
เขาซื้อกันก็ปิดเปิดจากของโกก
แมน
คักเถอะเนาะ
FC
แม่นคัก
FC ผู้
แล้วใบนั่นเด้เราบอกว่าเอาใบนั่นไปตามล้าวอีกเรื่องมือแรงก็ใบนั่นก็ให้06กับ09ดิ
ใบเก่า มีมันบ่
FC ผู้อยู่ในกลุ่มนั่น
แมน ถือเบิร์ดมีทุกคนอยากเข้ากลุ่มแล้วนี่
ผู้ใดซื้อน้ำก็ถือเบิด
แมน บอกว่าถ้าสิถือ
นี่เด้ใบเก่าเพิ่นงวดว่าหั่น
ใบแนวทางแม่น้ำนี้เลขนี่มันมักสิไปออก
นี่
เอ๋
มันจะออกไทยแล้วมันจะออกลาวพร้อม
บ่นี่
นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่06กับ 09 06
เออ เออ
โอ้ยเมา06ออกไทย09ออกลาว
สถิติเก่าเดี๋ยวที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้อีกบ่เห็นอีก
แมน แมน
นี่ เอา โซนเพิ่นเบิ่งนี่อันเก่านี่
นี่อันเก่า
นี่อันเก่าเด้อค่ะเด้ออันเก่าของแม่น้ำนี้ให้เด้อค่ะเด้อ
ถ้าผู้ใด บ่เห็นงวดบางหันก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้
ผู้ใดว่าเห็น ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะเด้อบ่มีการแม่นหลังออก ให้ก่อนออกค่ะแม่นนี้ให้06กับ09นี่ให้ไทย
คือเดี๋ยวแม่นี้ให้เลขตัวเดียวเอง
ให้เลขตัวเดียว
แม่น
616คือชุดเดียวอันเก่า919คือกลับหัวลงซื้อ
ชุดเดียว กลับหัวลงซื้อ
แล้วก็มี61 ก็
91
91ก็กลับไปซื้อ
กลับซื้อ
เออกลับหัวแล้วซื้อ
แล้วก็ 06
6ก็คือ09กลับหัว
กลับซื้อ
ใช่
อ๋อ
แค่นั้น
กลับหัวซื้อ
แต่แค่นั้นตัว
ให้ได้แค่สามหาง
แม่นตัวเลขบ่ได้หลาย
ใช่ให้แค่สามหาง
ตัวเรียกว่าอะไร
หูบอว่าแม่น้ำนี้หายแล้วแม่น้ำนี้วางไหนเอาใบตัวนี้ไปซื้อแล้วอีกเด้อ
อ่า
มือแรงแล้วมันสิออก9009
อืม
ออกอีหลี
ออกอีหลิว่าเสียไปเบิ่งในกลุ่มแม่นี้ค่ะแม่นี้มีกลุ่มแม่นี้มีหลักฐาน
อืม
แม่นี้ให้แม่นอีหลีเหล็กเล้าเหล็กน้อยเหล็กไทย
มา
อ่ะพอแล้ว
อันออกแล้วแล้วไป
ผู้ใดบ่เห็นก็ถือว่าบ่ท่านได้มีโชคบ่ท่านได้มีดวง
บ่ทันมีโชค
อืม
อ่ะงวดนี้ก็อย่าลืมติดตามแม่น้ำนี้อีกคือเก่า
ค่ะ
อ่ะ พอเต้น เลขถือก็มาหาโลดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
อัน
งวดนี้เฮาให้เลขวิ่ง
ดีใจหลาย
เฮาให้เลขวิ่งไปก่อน
แต่แม่น้ำนี้นี่บ่ต้องถามเพิ่นหรอกว่าเพิ่นได้เท่าใด
อืม
เพิ่นได้เท่าใดก็ฮู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำนี้นี่บังคับคน
อืม
ได้หลายเพราะว่าเพิ่นเอา
ซื้อเลข
อืม
ให้เบิ่งอยู่บ่หั่น
แม่น้ำนี้บังคับพวก FC ในเฟซในอิสราเอลแม่น้ำนี้บอกว่าให้ซื้อให้ได้เด้อ0609 ให้ซื้อให้ได้เด้อเขาพักกันถือกันว่าซั่นทางอิสราเอลก็ถือทางต่างประเทศถือกันแทบทุกคนไลน์แม่น้ำนี้ก็มีเด้ไลน์ที่เขามาว่าให้ซื้อเด้อ
อืม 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 อืม
ซื้อแค่เม็ดเดียวเลย0660กับ91 90อัน91 6116กับ0660
ให้ได้แค่สามหางเนาะบ่หลายหางเด้อ
บ่แต่ตัวเน้นๆแม่น้ำนี้บ่ได้เน้นฮอปานนั้นแม่น้ำนี้เน้นแค่06กับ 16ย้ำมือเน้นที่ออกอะเอาแค่นั้น
อืม เอา เอาพี่น้อง
บ่เอาเลขหลายตัว งวดนี้เอาเลขวิ่งไปเด้อค่ะเด้องวดนี้งวดนี้ถ้าบ่มีตามแม่น้ำนี้ว่า
ฮะ อันว่าอยู่นี่บ่ทันได้มีครูติ
อืม
บ่ให้เลขวิ่งไปก่อน
โอ้
แม่น้ำนี้ให้ไว้แล้วถ้ามันบ่มาตัวนี้คือมาหอมแก้มคือเก่าท่าคือเก่า
ปล่อยแต่เลขวิ่งก่อน
บ่
แม่นนี้ให้หอมแก้มคือเก่าแบบเก่าถ้าบ่มีเลขตามแม่น้ำนี้บอกเด้
ถ่ายคือเก่า
ท่าคือเก่า
หอมไปก่อนถ้าเป็นหยังล่ะ
แม่นี้ก็สิปาแป้งทาแป้งไว้ทาหอมให้หอม
<laughs> เอาหอมไปก่อนถ้าเป็นหยัง
เพราะว่าแม่นี้ใส่เลขวิ่งไว้
บัด
อืม
บ่บัดห้ามันถืออีกก็สิให้หอมขึ้นดอก
อืม
บ่ได้หอมดอกบ่ได้หอมเฮ็ดจังใดก็บ่ได้หอม งวดวันที่2 พฤษภาคมผ่านไปแล้วบ่ได้หอม
เออ เอา
วันนี้คือกัน
เว้
วันที่16ก็บ่ได้หอมคือเก่า
บ่ได้หอมท่าเลย
าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันเล่นเด้อพี่น้องอย่าว่า
เอา ลงเลขวิ่ง
จังซั่นจังซี่
แกเป็นลีลาเขาอ่ะเฝ้าลงเฝ้าได้
อ่ะเอา
บ่ คักแต่ว่า
แม่น้ำนี้เป็นคนที่ให้ด้วยใจให้ป๊อบเลย
งวดวันที่16นี่ ตัวไหนตัววิ่ง สิให้ตัวไหนสิได้เขียน
มัก 6กับ9
เอ้า
6กับ9เลขวิ่ง
มันสิออกตัวเก่านี่ติ
เนี่ย
มา6อีกเก้า
ฮะ
มา6อีกเก้า มา6กับ9 9ก็จะสิเก้าอย่างนี้แม่นมีจับคู่ให้6ก็จะสิ6อย่าง6นี่บ่ทิ้ง6ถ้าเข้ามาแล้วที่เขาติดต่อกันอยู่ประมาณหา3 งวด
เอ
6กับ9
6กับ9 6 มันที่เขาติดต่อกัน 3งวดเด้
าให้ FC เพิ่นไป
บ่แปดมันเป็นตาเรือบ่เพราะว่าแปดมาตั้งสองตัวเทิงน่ะ
บอ8เบิดแล้ว8เบิดเก้ามาแทน
ฮะ ฮะ
เอาให้ FC เพิ่นไป
8สิมาก็บ่ได้เก้าบอกว่าถึงเวลาของเก้าแล้ว
วิเคราะห์เบิ่งก่อน
แม่นบ่
เก้าว่ากูอยากขึ้นเวทีแล้วให้กูขึ้นเนี่ยเก้าวางสิ
มันหันแปดมันมาสองคนดิ
8ก็สร้างเก้าคือเก้า
เก่าคือเก่า เอา
เก้ามาเก้าอยากขึ้นตั้งงวดก็งานแล้วขึ้นบ่ได้
ให้เก้ากับไอ้6กับ9เนาะเรียกวิ่งอ่ะ
ใช่ 6กับ9แม่น้ำนี้เป็นคนให้เลขวิ่งแม่นเด้
สำหรับจับ คู่แล้วก็ความฝัน
ตามที่สังเกตให้มานี่บ่เคยพลาด
อีกจากมือเคยให้มาตามอีกนะ แล้วจับคู่กับความฝันน่ะ
ให้แม่นี้ฝันคักๆก่อนหลังจากวันพระก่อนค่อยมาเอา
โอ้
เพื่อว่าเพิ่นสิมาเข้าฝันวันโกนวันโกนวันพระเพิ่นสิมาเน้นให้เฮาหลังจากวันพระค่อยมา
เมื่อนี่แหละวันพาแล้วพี่น้อง
อันนี้ให้เลขวิ่งไปก่อนค่ะให้เลขวิ่งไปก่อน
มีเน้นๆในเพิ่นบ่น่ะวิ่งเน้นตัวใดนี่
ต้องรอความฝันกับนี่มา
หนักตัวใด
จับคู่เอาตัวเดียวให้เลยได้บ่
ประกอบกันเนาะ ครับ
ฮะ
เอาตัวเดียวให้เลย64
เอา
เอา นั่น
6446ฟันธง อันนี้แค่ให้ตัวเดียวแน่นี่ที่แม่นมีมัก ถ้ามา6คือ6446
เขียนเลยบ่
เอาเขียนตัวเดียวไปเลยก็ได้ถ้ามา6ก็ตัวนั้นไปเลย
เอาเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากปล่อย
เดี๋ยวปล่อย 6446
เดี๋ยว FC ที่ว่าลีลามาปล่อยเลขวิ่งก่อนที่ว่าละ
ใช่
ก็จับคู่ให้เพิ่นจักตัวเนี่ย
เก้านี่แม่นนี่จับคู่ให้ <laughs> เอาแค่ตัวเดียวก็สั่น
ใจเย็นๆ
โอเค
ปฏิว่าบอกคือบอกว่าเบิดเลย
ให้ความฝันให้มาประกอบความฝันก่อน
เดี๋ยว
อันประกอบความฝัน
เดี๋ยวค่อยจับเก้าอันนี้เพิ่นจับหกให้ก่อนเนาะ
จับหกให้ก่อน
จับหกให้ก่อน นี่เด้อพี่น้อง
เอาวงกลมเลย วงกลมเลย วงกลม6กับ64เลย เอา อดใจไม่ไหวแล้ว
อดใจว่าอย่า
อดใจไม่ไหว
เอา
บอกแห้งอย่า
แม่น้ำนี
โชว์เลย
บอกแห้ง
เอา
แม่น้ำนีอยากบอก
อย่ามันไม่อยากบอกแห้งแล้วเอานี่
อันนี้นะคะเด้ออันนี้งวดนี้งวดวันที่16พฤษภาคม2568นะคะ
นี่เอา
อันนี้แค่
ค่ะ
จับนิ่งๆ
ไตเติ้ลซื้อมานี่
อันนี้แค่เต้นแค่เลขวิ่งได้นี่
โอ
ถ้าบ่มาตามที่แม่น้ำนี้บอกดีกะคือว่ามาหอมแก้มแม่น้ำนี้เด้อเหมารถมา
้ เดี๋ยว
นี่คือเขา
ใกล้ๆเมื่อเดี๋ยวรอบอกไอ้ความฝันประกอบอีกครั้งนึง
คือเขา ใส่ความฝันประกอบก่อนให้
ที่มาจับให้
เน้นๆ
จับ 3 ตัวให้
เดี๋ยวแม่นี้ที่จับคู่ให้จับ3ตัวจับ2ตัวให้เด้อค่ะเด้อ FC คู่หนารักทุกคน
ก็เพิ่มให้อีกครั้งนึงเนาะ
FC ก็หนาฮักหนาฮักทุกคนสิได้หมันๆนะแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
เอาวิ่งไปก่อนแต่ว่าหกนี่เพิ่นจับคู่ให้แล้วล่ะ
ใช่
6 4
แม่น้ำนี้ให้นี่ให้กระทันหันเด้
9 อะไร
บริลาเด้
เดี๋ยวรอเนาะ
เดี๋ยวรอ
เก้าอะไรแม่น้ำนี้สิมาจับเก้าให้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวรอชุด3 ตัว
ชุด3ตัวกับ 2ตัว
จะมีชุดสามตัว
รอติดตามแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
แล้วก็ สองตัว
สิได้ปังๆมันๆเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้แม่น้ำนี้ไปพยัก FC แม่น้ำนี้ยางหลายเลยทักอะเต็มเลย
เยี่ยมเลยบ่
ป้าแม่น้ำนี้คือไห่แม่นแท้06พะนะ
เอา
06ไม่ได้กลับเลยพะนะเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอชุด3ตัวอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอชุด 3ตัวเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถ่าเด้อ
เอาชุด 3ตัว จ้า
ก็จะนำได้ปะเนี่ย
นะครับ
กล้องนี่คือยังมืด
นะครับพี่น้อง
เอาแต่ว่าพอเห็นอยู่ดอก
อันนี้พอแล้วดิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่รอเลยนะครับ
จ้า
กดติดตามไว้เลยนะครับ
สำหรับชุด3 ตัวแม่น้ำนี
3ตัวกับ2ตัว
แต่บอกก็จะนำ
ครับ
เดี๋ยวอีกแค่
เธออีกวันนี้อ่ะ
มีจักเมื่อแห่งมาตามชุด3ตัว
หลังจากวันพระ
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 แม่นมีสิฟอนให้ปูแล้วกับแม่นมีสิขอเลขจากปูให้ปูไปเข้าฝันคักๆแล้วแม่น้ำนี้กะสิ ให้เน็ต
คอยมาอีกเทื่อนึงเนาะ
3ตัว2 ตัวจ้ะ ปูบอกว่าปูสิให้ต้องให้อีหลี เขามั่นใจ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็รอนะครับ
โอเคค่ะ
หลังวันพระ พระไดโนบาน
หลังวันพระ วันพระหลังวันพระเจอกันพระยังกระสร้างหอให้หลังวันพระเจอกัน
สิโดนบ่เนาะ อ๋อครับอ่ะโอเค
เจอกับแม่น้ำนี้อีกรอบด้วยค่ะเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่น้ำนีนะครับขอบคุณที่
ขอบคุณนะคะนี่แก้ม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 
โอเคครับ
โอเคค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ